ระยะ ระยะหนึ่งนะครับแป๊บๆสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับวันเด็กชาตินะครับ
สลบ บาสลบเช้าเย็นนะครับ แจก
จาก
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ตอนนี้อยากเห็นครับอยากเห็นนะฮะซุ้มเกมนะฮะเรียงกระป๋องนะฮะ
ครับ
เรียงถูกสามกระป๋องนะอยากเห็นนะฮะตอนนี้พี่กรณ์อยากเห็นแล้วครับว่าน้องๆ เก่งแค่ไหนฮะเรียงกระป๋องสามอันรวดได้ถูกต้องที่สุด
สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะครับ หากอยากเรียนรู้นะครับเสริมสร้างเยาวชนและบุตรหลานของท่านนะครับก็ขอเชิญนะครับที่ ศูนย์เมตตาธรรมมูลนิธินะครับหน่วยบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
อ่ะตักเลยจ้ะตักเลยตักเลย
เราผายสัตว์เราจะปฏิบัติอย่างไรก็ขอเชิญนะครับที่ศูนย์เมตตาธรรมมูลนิธิ
แก้แก้ซ่อนแก้ซ่อน
หน่วยบรรเทาสาธารณภัยขอเชิญนะครับ
น้องๆหนูๆมีความสามารถนะอยากแสดงอยากโชว์นะฮะเชิญได้ที่เวทีเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนครนะครับผม เมื่อกี้เห็นน้องๆเต้น cover dance อะอยากพี่อยากเห็นนะพี่อยากเห็นนะ
ผู้ปกครองท่านใดนะครับหรือน้องๆอยากรู้ว่ารถกู้ภัยหรือ รถลิมูซีนหรือรถพยาบาลนะครับมีอะไรบ้างก็ขอเชิญนะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านสู่งานวันเด็กแห่งชาติจังหวัดสกลนครโดยปีนี้
แวะชมได้นะครับว่ารถกู้ภัยทั้งคันมีอะไรบ้างนะครับ ในการ ช่วยเหลือนะครับชีวิตทุกชีวิตนะครับ
จังหวัดสกลนครร่วมกับเทศบาลนครสกลนครได้จัด
นั่นหยิบอะไรจ้ะ
ว่าในรถ
ชาติ
หยิบอะไรลูกหยิบอะไรลูก
มีมี
ขึ้นณบริเวณสนาม
หยิบอะไรครับ
สำคัญอย่างไรนะครับอันนี้เป็นประโยชน์มากนะครับก็ขอเชิญ
กีฬาเทศบาล นครสกลนครแห่งนี้
หยิบอะไร
นะครับ
ซึ่งในขณะ
เข้า
ขอเชิญ
นี้
คิวไหม
นะครับแวะได้ที่ศูนย์เมตตาธรรมมูลนิธิ
รอไหม
น้องเด็กและเยาวชนจังหวัดสกลนครก็ได้เดินทางมาทุกท่าน
โดยหน่วยบรรเทาสาธารณภัยสกลนครนะครับ
เพลงเทเทอร์นะฮะ
และผู้ปกครองนะครับและผู้ปกครองทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ครับ
เข้ามาดูกันได้นะฮะ
พี่นาง
รักชาติไทยใส่ใจโลกครับ
พี่นาง เอาเอาขนมขนมมาให้บ่
อุปกรณ์ต่างๆ
วันเด็ก
จ้าจ้าเอาไปนี่ก็ได้พี่นางนี่จะแจกให้
ช่วยชีวิตคน
นายกรัฐมนตรีนาย
ข้างล่าง ไปยืนพี่นางไปยืนข้างหลังไหมยืนข้างหลัง
สำหรับ รถพยาบาลรถพยาบาลเราเป็นรถพยาบาลระดับพื้นฐานนะครับรถจากกู้ชีพ
ซึ่งมอบไว้ในวันนี้ และ อีกสักครู่หนึ่งนะครับในเวลาประมาณเก้านาฬิกาจะเป็นพิธีเปิด
ซุ้มเกมนะฮะตอนนี้ของรางวัลยังเยอะครับยังเยอะครับอยากแจกครับอยากแจก
งานวันเด็กแห่งชาติซึ่งในปีนี้ทราบว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านจะเดินทาง
มาร่วมสนุกกันได้นะครับ
แจกแล้ว
มา
โอ้ขนมเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวกินกะอันนี้หมดก่อนหมดมีหมดก่อนเด้อ
ผม ขอให้น้องๆใส่ความร่วมมือด้วยนะครับเข้าแถวให้เป็นระเบียบด้วยนะครับ
ชาติ
ไม่เห็นเด้
ในปีนี้เป็น
และเล่นกันทุก
ไม่รู้
ตัวท่านเองด้วย
คนครับได้เล่นกันทุก
บ่อยู่
นะครับ
คนครับมีของรางวัลแจก
ครับ
เออไปพี่นางพี่นางไป
เพียบเลยครับ
จากกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเวทีแห่งนี้แล้วลำดับแรกผมจะขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ขอจัดระเบียบสามแถวนะครับขออนุญาตจัดระเบียบสามแถวนะครับ
ได้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียน นักเรียนเยาวชนที่มีผลงานสร้างชื่อเสียง
หนึ่งสองสามนะครับขอจัดระเบียบนะครับ
ให้กับจังหวัดสกลนครจำนวนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบรายนะครับซึ่งโอกาสนี้ขออนุญาต
ซึ่งอีกสักครู่
เรียนเชิญท่านรองสมรักโกมลรัตน์
จะเข้าสู่พิธีการเปิดพิธีงานวันเด็กปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าของจังหวัดสกลนครนะฮะ
รองนายกเทศมนตรีนครสกลนคร ได้ให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อมอบ
กระป๋องหรรษาวงล้อมหาสนุกนะครับก็ขอเชิญนะครับ
รางวัลเกียรติบัตรให้กับนักเรียน เยาวชนคนเก่งของเราด้วยครับเรียนเชิญครับ
สักพักหนึ่งเราก็จะงดใช้เสียงชั่วคราวนะครับเพื่อ เปิดพิธีวันเด็กแห่งชาตินะครับ ทางเวทีใหญ่นะครับอีกสักครู่นะครับสักครู่
พี่นางแกะเลยอืมแกะด้วย น้ำเอาเลยนะครับเด้อน้ำก็เอาเลย
ครับขณะนี้ท่านรองนายกเทศมนตรีนครสกลนครท่านสมรักโกมลรัตน์ท่านได้ขึ้นบนเวที
<laughs> เอาไว้ คืออะไรฮะ
เพื่อได้มอบเกียรติบัตรรางวัลให้กับนักเรียนเยาวชนดีเด่นจังหวัดสกลนครซึ่งขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองนายกเทศมนตรีได้ประจำที่บริเวณด้านข้างแท่นรางวัลครับ ครับลำดับนี้ขออนุญาตเชิญน้องๆนักเรียนที่จะขึ้นรับรางวัลดังรายนามต่อไปนี้ครับ เด็กหญิงธัญสรปียนันท์โรงเรียนอนุบาลสกลนครครับ วันนี้น้องไม่ได้มาแทนนะครับ เด็กชายวุฒิพัฒน์วันโนนามจากโรงเรียนอนุบาลสกลนครครับ เขาเหล่านี้เป็นนักเรียนและเยาวชนที่สร้างคุณประโยชน์และชื่อเสียงที่มีผลงานในระดับประเทศนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยครับ เด็กชายปะรินทร์ประเสริฐสังครับ
วง
เด็กหญิงประภัสริตีสกุลครับโรงเรียนอนุบาลสกลนครครับ
ชั่วคราวนะครับ